มายแอนนัท
นี่ทุกคนเคยร้องเพลงนี้หรือเปล่าน่ะกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ที่ชายเกิลน่ะต้องร้องเป็นประจำเลยแหละเฮ้ว่าแต่ในคลองนี่โอ้ไม่มีเป็ดมีแต่กระต่าย กระต่ายอยู่ในคลองเหรอ เอ๊ะกระต่ายผุบผุบโผล่โผล่ เช็คก็ว่ากระต่ายตัวนี้มันแปลกแปลก บันนี่
เฮ้
เธอเดี๋ยวนี้เธอใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่แล้วชายเกิลคาถาวิจานินจาแปลงร่างเป็น ฉลาม
เอ้า นี่เธอตกลงมาอีก
คาถาวิชานินจาแปลงร่างเป็น ม้าพอนี่
โอ้นี่เธอไปได้วิชานี้มาจากไหนเนี่ย
พอดีบันนี่ไปญี่ปุ่นมารอบที่แล้วก็เลยไปฝึกกับเผ่านินจามานะชายเกิลที่หมู่บ้านโฮเอหมู่บ้านอะไรแล้วนะหมู่บ้าน
โฮคาเงะเหรอ
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นประมุขของนินจา เอหมู่บ้านอะไรจำไม่ได้แล้วแต่วันนี้ไปฝึกอยู่เป็นหนึ่งอาทิตย์เลยนะคาถาวิชานินจาแปลงร่างเป็นโซ นิก
ว้าวเท่มากเลยเธอต้องแปลงร่างได้หลายร่างแน่ๆเลยนะใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วชายเกิลฉันแปลงได้ทุกร่างนะนี่นะคอยดูนะปิ้งเห็นไหมล่ะ <laughs>
เธอเป็นคุณครูด้วยน่ะมิสทีใช่ไหม
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าจะแปลงร่างเป็นอะไรได้อีกทะเด
เย้ยเจ้าหมีนักกล้าม
มีอีกมีอีกมีอีกชายเกิลคอยดูนะคอยดูนะอีแปลงร่างเป็นอะไรดีนอเป็นอะไรดีนอ คิดออกแล้วรอฉันแป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะฉันก็ลุ้นอยู่นะ นี่บันนี่เหรอว้าวเธอแปลงร่างเป็นเจ้า Yellow Nightmare นี่โอ้โหเหมือนมากเลยนะโอ้โห
เดี๋ยว ชายเกิล ชายเกิลเธอคุยกับใครเนี่ย
ก็คุยกับเธอไงบันนี่นี่ไงเจ้า
อะเด
Yellow Nightmare น่ะเอา
อ่า ฉันอยู่นี่ชายเกิลแล้ว
เอ๊ะ เอา
แต่ตัวนี้มันมาจาก
เธอไม่ได้แปลงร่างเป็นไอตัวนี้เอาอันนี้บันนี่อยู่ตรงนี้แล้วตัวนี้ล่ะ
ว้า
เอ้ยก็ต้องเป็นตัวจริงนะส
ย มันต้องเป็นปีศาจในเขาวงกตชัวร์เลย
ิ อ้าว
ว่ะ
เราเจอ
โหดมากเลย
เขาแล้วไง นี่ไปสิไปสิบันนี่บันนี่เอาเธออยู่ไหนน่ะเร็ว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 เธอลงมาแล้วรีบหนีเร็วมันมาแล้วมันเป็นตัวจริงนะมันไม่ใช่เธอแบบเมื่อกี้โอ้เร็ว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 
อ่า เธอ ถ้าเราวิ่งอยู่บนสันกำแพงแบบนี้เราจะรอดไหมชายเกิลว่า เพราะว่าตัวอื่นๆมันเขมือบเราไม่ได้น่ะ
โอ้ฉัน เอ๊ะแต่ฉันว่ามันแอบรอดยากอยู่นะ
ทำไมเหรอ
เพราะว่ามันมองเห็นเราได้จากข้างบนนะสิพอมันมองเห็นเราปุ๊บมันก็จะยิงเลเซอร์ใส่เราเลยนะแต่ถ้าเราอยู่ข้างล่างน่ะมันจะหาเราไม่เจอแล้วก็ยิงเลเซอร์หาเราไม่ได้น่ะ
เฮ้ยไม่แน่นะมันจะจัดการเราไม่ได้นะชายเกิลรีบมาถึงตรงนี้เร็วๆสิเดี๋ยวเธอก็ซีแงแก่ซีแงแก่อีกนะ
โอเคโอเคโอเคบันนี่ฉันมาถึงที่เธอแล้วว่าแต่เราจะมั่นใจได้จริงๆเหรอว่าถ้าเราอยู่บนนี้เราจะปลอดภัยน่ะ
ปลอดภัยแน่นอนฉันว่ามันทำอะไรเราไม่ได้หรอกชายเกิลเพราะเราอยู่บนสันกำแพงมันไม่มีทางที่จะมาเขมือบเราได้หรอกนะ
ถ้าเธอมั่นใจอย่างนั้นก็โอเค
ว่านั่นไงนั่นไง มันนี่เห็นมันวิ่งอยู่
เย้ย
อ้าว ยังไม่ทันได้ยิง RPG ใส่เลยนะ
เฮ้ยฉันว่าเราอาจจะเป็นเป้าที่มันมองเห็นง่ายเกินไปนะ
ไม่เป็นไรรอบหน้าเราวิ่งในเขาวงกตแล้วกัน
เร็วบันนี่วิ่งในเขาวงกตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมา โอ้โอ้โอ้เร็ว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  เฮ้ยฉันว่านะแผนการที่ฉันบอกเธอว่าถ้าเราอยู่ข้างล่างมันอาจจะไม่เห็นเราอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ
จริงด้วยชายเกิลต่างตัน
อ้าวแต่ตอนนี้ทางตัน ตามมาตามมาตามมา
ชายเกิลเธอวิ่งช้าๆสิมันที่ตามไม่ทันน่ะ
โอเคโอเคโอ้โอ้เราชนกันเราเบียดกัน
เร็วไปเร็ว
ฉันกำลังเดินเดินเดินไปอยู่นะเธอตามมาเลย
ให้ตามอยู่ชายเกิลเดินนำไปเลยบันนี่หมดแรงแล้วนะโอ้ช้าจังเลยบันนี่ต้องแทรกชายเกิลไป
โอ้ย
<laughs>
โอ้พอฉันวิ่งแล้วเธอก็ตามฉันไม่ทันงั้นฉันจะวิ่งตามเธอเอง
ฉันว่ามันไม่น่าจะเห็นหรือรู้นั่นแหละว่าเราอยู่ตรงนี้นะชายเกิลเธอคิดว่ายังไง
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่ากว่ามันจะหาเราเจอนะเราก็คงไปถึงหอคอยกันก่อนน่ะมันก็คงต้องเดินหลงอยู่ในนี้เหมือนกัน
ใช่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  มันคงไม่ฉลาดไปมากกว่าพวกเราที่วิ่งในเขาวงกตมากกว่า100 EP แล้ว
จริงด้วยทุกคนเลยจำได้หรือเปล่าว่าเราวิ่งกันมานานขนาดไหน
ใช่กว่าเราจะมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะใช่ไหมชายเกิล
ถูกต้องโอ้ยเราใช้ความพยายามในการวิ่งแล้ววิ่งอีกวันแล้ววันเล่าจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ออกจากเขาวงกตฉันก็ไม่เข้าใจน่ะต้องทำยังไงถึงจะออกจากเขาวงกตนี้ได้
ฉันว่าเราอาจจะต้องพัง แผนที่นี้ทิ้งไปซะเราจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในเขาวงกตอีกต่อไปน่ะ
โอ้จริงด้วยฉันก็ว่าต้องจัดการ game master นะ
เพราะแต่เราไม่รู้ว่า game master คือใครนะสิชายเกิล
เอ game master จะเป็นใครกันน่ะถ้าใครรู้ช่วยบอกชายเกิลกับบันนี่หน่อยจะได้ไปจัดการให้ถูกตัว
ใช่โอ้โหนี่เราถึงเขาวงกตแล้วนะมันตามมาไม่ทัน
เอ๊ะเราถึงหอคอยตั้งหาก
โอ้ชายเกิล
เอ๊ะ
มันอยู่มันเหมือนฉันเห็นมันใช่ใช่ใช่ฉันเห็นมันวิ่งอยู่หน้าหอคอยน่ะรีบวิ่งขึ้นมาข้างบนเร็ว
อย่าบอกนะว่าเธอเห็นอะไร โอ้ยงั้นรีบขึ้นเลย
แต่แล้วทุกคนลองคิดดูสิ ว่าในเขาวงกตนี้มีแต่ปีศาจอะไรก็ไม่รู้โอ้มันเข้ามาไม่ได้ ติดอยู่หน้าประตูน่ะ
คือมันติดน่ะ ยิงมันโอ้เธอจัดการมันได้ใช่ไหมโอ้ง่าย
นี่เพียงเป็นไงล่ะสมน้ำหน้าอ้ายมันกระโดดมายิงเรา
สรุปเมื่อกี้มันไม่ได้ตายแต่มันวาร์ปหรือเปล่าน่ะ
นั่นนะสิ
นี่บันนี่เราต้องหาอะไรป้องกันหรือเปล่าน่ะเมื่อกี้มันยิงแสงเลเซอร์เข้ามามันก็จัดการเราได้เลยนี่ขนาดเราอยู่ข้างบนแล้วมันอยู่ข้างล่างนะไม่รู้มันวาร์ปไปไหนเพิ่งมาจัดการเราน่ะ
แฮ่มันนี่จะสร้างบ้านแล้วก็จะอยู่อีกชั้นหนึ่งน่ะ
โอ้แต่ฉันว่านะฉันจะอยู่ตรงกลางฉันว่าตรงกลางอาจจะปลอดภัยกว่าก็ได้มันมีที่กำบังเยอะกว่าน่ะ
ใครจะไปรู้ว่าอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ไชเกิลให้มันมาเป็นตัวตัดสินดีกว่านะ
ฮ่าแล้วทุกคนคิดว่าไชเกิลหรือบันนี่จะรอดนะบันนี่อยู่ชั้นบนไชเกิลอยู่ชั้นล่าง
ฉันว่าฉันน่าจะมีโอกาสรอดสูงกว่าไชเกิลนะฉันดูดูแล้วอ่ะ
โอ้ไชเกิลว่าไชเกิลต่างหากโอ้มันวาร์ปขึ้นมาแล้ว ตอนนี้
เอ้ยจริงด้วยไชเกิลนิ่งไว้ไว้อ้า
เย้
ไม่รอดคู่
ย ใช่ไม่รอดคู่
ชายเกิลฉันว่าเราต้องสร้างไม่ใช่เราต้องสร้างดิฉันได้สร้างหุ่นยนต์ไม้ขึ้นมาแต่ว่าเป็นตัวหลอกล่อมันนะเพื่อให้มันกลัวว่าเราตัวใหญ่กว่ามันมันจะได้ไม่ต้องมาจัดการเราและฉันก็จะยืนอยู่บน หัวของหุ่นยนต์ของฉัน อย่างนี้ไง
ฉันตามไปด้วยสิ
คราวนี้แหละมันก็จะกลัวเราและมันก็ไม่จะกล้าเข้าใกล้เราจากทฤษฎีที่ฉันคิดมาฉันว่าแผนการที่เราวางไว้มันน่าจะเป็นไปตามนี้แหละ
เฮ้ยฉันว่ามันก็อาจจะเป็นไปตามที่เธอว่าก็ได้นะมันอาจจะเกรงกลัวเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ได้
จริงด้วยแฮะชายเกิลฉันว่าตอนนี้มันกำลัง มันกำลังหาเราอยู่แน่นอนเลยนะโอ้นั่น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 มันจะวิ่งขึ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ใช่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 
โอ้ใช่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 มันกำลังพยายามหาทางขึ้นมาน่ะ
ดักก่อนเลยดักก่อนได้เปรียบ
เอ๊ะฉันว่ามันอาจจะหลงอยู่ในเขาวงกตก็เป็นได้นะ
โอ้นั่นไงนั่นไงนี่มันอยู่ตรงนี้ฉันเห็นบนหัวมันอยู่ นี่แน่
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
โอ้ขึ้นมาแล้ว
ยุ้ย
ว้าย
อ่ะ
ปืนเลเซอร์มันโหดมากเลยน่ะ
นั่นน่ะสิอันนี้ขนาดเราอยู่บนสุดมันก็ยิงจัดการเราได้เฮ้ยฉันว่าอีกอย่างหนึ่งนะรอบต่อไปเราสร้างบ้านที่มันปกคลุมดีกว่านะบันนี่
โอ้ยชายก็ดูมันยิงสิ โอ้ โหดมาก เอ้า เอ้า โอ้สุดยอดมากชายเกิลบ้านหลังนี้น่าจะโอ้โหป้องกันได้ดีแน่ๆเลยเพราะว่าฉันลองเอาปืนมายิงมันไม่สามารถที่จะทะลุได้เลยเห็นปะ
นี่ ฮ่าถูกต้องเมื่อตะกี้เราไม่มีอะไรปกคลุมแต่รอบนี้มีปกคลุมอย่างหนาแน่นเลยฉันว่าแสงเลเซอร์ของมันไม่สามารถเข้ามาในบ้านนี้ได้หรอก
ว้าว ใช่ฉะนั้นแล้วเข้ามาได้เลยโอ้
อะ เอ้า เอ๊ะ
เอ๋อะเด
ทุกอย่างมันผิดคาดไม่มีอะไรที่จะต้านมันได้เลย
ไทเกอร์บัดดี้รับรู้ได้ถึงบัดดี้จะลอยขึ้นท้องฟ้าขึ้นสู่สวรรค์แล้วเออ